สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันเช่นเคยกับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ กับณัฐนันท์คงทนนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเราค่อนข้างก่อให้เกิดผลเสียความเสียหายเยอะนะคะ แล้วก็มีผลต่อสุขภาพของประชาชน ซึ่งมันเป็นประเด็นสำคัญชีวิตนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของคนเป็นเรื่องสำคัญเลยที่ควรจะรู้กันเอาไว้ นั่นก็คือการควบคุมฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนค่ะ หรือ PM 2.5 คราวนี้เราได้มีการพูดคุยกันหลายครั้งแล้ว แต่วันนี้ค่ะ ป้าจะขออนุญาตเกริ่นนำเกี่ยวกับกฎหมายรายการเรากฎหมายอยู่แล้ว กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนนะคะ โดยค่ะขออนุญาตเกริ่นนำไว้ก่อนว่าสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 ในประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเลย ตั้งแต่มกราคมปี 2566 เนี่ย ช่วงต้นปีที่อากาศยังหนาวอยู่นะคะ เราจะพบว่าบรรยากาศโดยทั่วไปเนี่ย มันค่อนข้างอยู่ในภาวะที่เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ แม้ว่ามันยังเป็นแค่สีเหลืองสีส้ม แต่ก็มีผลกระทบต่อร่างกายแล้วนี่ขนาดยังไม่สีแดงนะคะ แต่ตอนนี้ภาวะในตอนนี้ ฤดูหนาวของเรา มาถึงตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน จะไปสิ้นสุดฤดูหนาวที่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งในระหว่างนี้ย่อมอยู่ในภาวะของอากาศหนาว และอากาศหนาวในส่วนของกรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑลเนี่ย ตอนนี้มีค่าอากาศพื้นที่เป็นสีแดงแล้วนะคะ สีส้มจนกลายเป็นสีแดง แต่ส่วนใหญ่จะสีส้ม ซึ่งมันมีความรุนแรงต่อร่างกายนะคะ เราต้อง ช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมนิดนึงเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ของพี่น้องประชาชน ถ้าท่านมีญาติสนิทมิตรสหายนะคะ ท่านคุยได้พูดได้ท่านบอกเขาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยพอเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย สภาพอากาศมันปิดนะคะ มันเหมือนฝาครอบฝาชีครอบอาหารนะคะ คือเป็นวงกว้างก็จริงแต่มันก็เป็นการครอบถูกไหมคะ เป็นการครอบของฝาชีอยู่ พูดง่ายๆคือ อากาศภายในที่มันเสีย มันออกไปข้างนอกยาก พอออกไปข้างนอกยาก มันทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในฝาชีอ่ะ กลับเป็นผู้ที่ต้องได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะพูดคุยให้ในหลายๆท่านได้ฟังกัน ตอนนี้เลยเนี่ย ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานบรรยากาศทั่วไป ซึ่งเขากำหนดไว้ว่าค่าเฉลี่ยในเวลา 24 ชั่วโมงต้องไม่เกิน 0.05 มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยองค์คือมันมีหลายหน่วยงานนะคะที่เขาบอกว่านิยามจำกัดความของ PM 2.5 มันคือฝุ่นละอองแน่นอนละมีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่า 2.5 ไมครอน สามารถแบ่งที่มาของมันนะออกมาเป็น2แหล่งนั่นคือแหล่งกำเนิดที่เกิดการจากการกระทำของมนุษย์เองและกำเนิดจากธรรมชาติจากสารสนเทศของกรมควบคุมมลพิษระบุว่าโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย PM 2.5 จะเกิดจากยานพาหนะค่ะโดยเฉพาะรถที่ใช้น้ำมันดีเซลถึง 52% การเผาในที่โล่ง 35% จากพื้นที่ต่างๆ 7% และฝุ่นดินค่ะฝุ่นโลหะหนักอีก 6% หรืออาจกล่าวได้ว่าเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมนั่นแหละโดยเฉพาะโรงงานที่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลที่มีองค์ประกอบของซัลเฟอร์สูงคือน้ำมันดีเซลถ่านหินน้ำมันเตาอันนี้คือง่ายๆเลยและไบโอแมส ปริมาณ 3-5% คุณผู้ฟังนอกจากนี้ในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงกุมภาพันธ์เนี่ยคือเดือนนี้จนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ย ประเทศไทยในสภาวะอากาศในทุกๆปีจะมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาเสมอรวมถึงสภาพอากาศมันปิดลมสงบเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ฝุ่นละอองเนี่ยไม่กระจายตัวค่ะเกิดการสะสมในอากาศซึ่งปัญหามลพิษฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่ใช่ปัญหาใหม่นะไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เลยที่เกิดขึ้นในประเทศ ที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็วเช่นอังกฤษอเมริกาอินเดียจีน เขาเจอมาแล้วปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยโดยมีสาเหตุหลักเลยของแหล่งมลพิษที่เหมือนกันก็คือการคมนาคมการสัญจรนั่นแหละจากยานพาหนะการเผาไหม้ถ่านหินโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆทั้งในภาคอุตสาหกรรมและในครัวเรือนและก็การเผาในที่โล่งอันนี้เราจะเจอได้กับกรณีของการเผาไหม้ของที่เกษตรกรเขาต้องเผาไหม้ตอตังข้าวอะไรอย่างเงี้ยข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นการเผาในที่แจ้งหรือเผาขยะในที่แจ้งในที่โล่งแจ้งสิ่งเหล่านี้จะยิ่งทำให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่เป็น PM 2.5 เกิดขึ้นได้ง่ายและเป็นจำนวนมากด้วยฝุ่นละอองที่ทำให้เกิดการเผาไหม้หรือกระบวนการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมหรือฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่าหรือเทียบเท่ากับ10ไมครอน ถ้าเกิดเราหายใจเข้าสู่ร่างกายจะทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ฝุ่นละอองขนาด PM 2.5 เป็นฝุ่นที่ย้ำเสมอเลยมันขนาดเล็กมากมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้ไหมไม่ได้ด้วยนะคะสามารถเข้าสู่ถุงลม ปอดและอยู่ในลักษณะลอด เล็ดลอดผ่านผนังถุงลมเข้าสู่กระแสเลือดฝอยและกระจายอยู่ในกระแสเลือดด้วยโดย ผลเสียต่อร่างกายขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของฝุ่นละอองที่ท่านได้รับไป ระยะเวลาที่มีการสัมผัสรวมถึงสภาพร่างกายของผู้ที่สูดหายใจเข้าไปเนี่ยผู้ที่มีความเสี่ยงสูงจะได้รับผลกระทบคือเด็กและคนชราค่ะเมื่อสูดหายใจเข้าไปทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคในระบบทางเดินหายใจโรคปอดต่างๆโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจขาดเลือดโรคมะเร็งปอดอันนี้น่ากลัวองค์การอนามัยโลกค่ะ WHO ได้กำหนดให้ PM 2.5 จัดอยู่ในกลุ่มที่1เลยของสารที่ก่อมะเร็งซึ่งมีผล วิเคราะห์มาว่าฝุ่นละออง PM 2.5 ส่งผลกระทบต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรค่ะก็สำหรับวันนี้ PM 2.5 ก็คือเริ่มขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีกฎหมายเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่ติดอะไรนะจะคุยเรื่องก๊าซที่อันตรายใน PM 2.5 ที่ท่านควรทราบเอาไว้นะคะแล้วก็ ความหมายของสีแต่ละสีอันนี้นิดนึงอ่ะ ความหมายของ AQI ค่ะถ้าเกิด0ถึง25เนี่ยถือว่าคุณภาพอากาศดีมากเป็นสีฟ้าคือคุณภาพอากาศดีมากเหมาะสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยวบอกเลยว่าของจังหวัดปัตตานียังสีฟ้าสีเขียวนะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดพอเข้าช่วงที่มันเป็นฤดูร้อนเนี่ย เราจะมีปัญหา การเผาไหม้จากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ควันจากไฟไหม้อย่างเช่นนะ ในสมมุติท่านขับรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ท่านแบบ อยากสูบบุหรี่พอสูบเสร็จแล้วก็ โยนทิ้งข้างทางแล้วภาวะอากาศมันร้อนอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นต้นไม้แห้งอยู่แล้วมันก็ก่อให้เกิดมลพิษตรงนี้แหละค่ะมันก่อให้เกิด PM 2.5 ได้อันนี้ก็เป็นช่วงที่จังหวัดปัตตานีหรือพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือจังหวัดภาคใต้ทั้งหมดนะคะต้องเร่งดูนิดนึงนะคะต่อมา AQI 26-50 คุณภาพอากาศดีค่ะเป็นสีเขียวสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยวได้ตามปกติเลย ต่อมา 51-100 ค่ะคุณภาพอากาศปานกลางมันอยู่ในสีเหลืองคือประชาชนทั่วไปสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติแต่จะมีผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษหากถ้าเกิดว่าท่านมีอาการเบื้องต้นคือไอหายใจลำบากระคายเคืองตาควรลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งลงค่ะต่อมา AQI ที่อยู่ในค่า 101-200 อันนี้เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะเป็นสีส้มและ ประชาชนโดยทั่วไปควรต้องเฝ้าระวังถ้ามีอาการเบื้องต้นเลยไอหายใจลำบากระคายเคืองตาลดระยะเวลาค่ะท่านต้องลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็นหน้ากากอนามัย N95 แหละค่ะหรือหน้ากากอนามัยทั่วไปซ้อน2ชั้นนั่นเองสำหรับสีส้มมันจะมีผู้ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็น ถ้ามีอาการทางสุขภาพไม่ว่าไอหายใจลำบากตาอักเสบแน่นหน้าอกปวดศีรษะหัวใจเต้นไม่เป็นปกติคลื่นไส้อ่อนเพลียท่านต้องปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ และค่าที่สูงที่สุดคือค่า AQI 201 ขึ้นไปอันนี้มีผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงเลยจะเป็นสีแดงค่ะในประเด็นนี้ทุกคนควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งเลยหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีมลภาวะทางอากาศเป็นพิษมลภาวะอากาศสูงที่ส่งผลให้เกิดค่าของ ความอันตรายเนี่ยมันสูงท่านต้องหลีกเลี่ยงหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็นหากมีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นของ PM 2.5 ในวันนี้นะคะ